โอเคครับ สวัสดีเหมือนเดิมวันนี้ผมจะมาแนะนำ เว็บ Litecoin นะครับ เป็นการขอไป เป็นเว็บขุดเหรียญ Litecoin นะครับ ซึ่งฟรีด้วยสามารถถอนได้จริงนะครับ ซึ่งหลายท่านก็ถอนได้นะครับ ผมก็ถอนได้ ผมถอนมาแล้วนะ ผมพิสูจน์แล้วนะครับ ผมพิสูจน์แล้วว่ามันถอนได้ ผมจึงจะมาแนะนำให้ทุกท่านนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าแรกนะครับ หน้าล็อกอินของเขานะครับ ซึ่งเราไม่ต้องสมัครอะไรเยอะนะครับ ไม่ต้องยืนยันอะไรมาก เราแค่เอาที่อยู่กระเป๋าใน Faucetpay มานะครับ ถามว่าใช้กระเป๋าไหนได้บ้างนะครับ กระเป๋าไหนก็ได้ที่รองรับเหรียญ LTC หรือ Litecoin นะครับ แต่ว่าขั้นต่ำในการถอนจะแตกต่างกันนะ ถ้าใช้กระเป๋าอื่นเนี่ยมันจะค่อนข้างเยอะนะครับ rate ในการถอน แต่ถ้าหากว่าเราใช้กระเป๋า Faucetpay เนี่ยก็ขั้นต่ำในการถอนน้อยมากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์มาให้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราคลิกลิงก์เข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเจอประมาณนี้นะครับ ให้เราหาคำว่านี่ตรงนี้นะครับล็อกอินนะให้หาตรงนี้นะ บางครั้งมันก็อาจจะขึ้นคำว่า sign up นะครับ ตรงนี้นะ บาง user ก็ล็อกอินนะครับ จะแตกต่างกันนะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปนะ หลังจากนั้นมันก็จะลิงก์มาหน้านี้นะครับ ให้เราไปเอาที่อยู่ ของเหรียญ Litecoin ในกระเป๋า Faucetpay นะครับ เหรียญอื่นขอไปกระเป๋าอื่นก็ได้ แต่ว่าผมแนะนำให้เป็น Faucetpay ดีกว่านะครับ เพราะว่า ผมถอนไปแล้วมันเข้าจริงนะครับ แล้วก็ถอนขั้นต่ำเนี่ยน้อยมากนะครับ ซึ่งมันจะเหมาะกับ พวกที่ ไม่มีเวลาเคลมนะครับ ไม่มีเวลาเคลม ไม่มีเวลาหาเหรียญนะครับ ซึ่งตรงนี้เราแค่เข้ามาล็อกอินทุกวันนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็ วางที่อยู่ใส่เลยนะครับ ง่ายๆ แล้วก็แก้ captcha นะครับ ก็หลังจากนั้น ล็อกอินได้เลยนะครับ รอนิดนึง ผมถอนได้จริงนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 15 นะครับ ในขณะที่ผมอัดคลิปอยู่นะ ผมถอนไปเมื่อวานนะครับ ผมถอนไปเมื่อวาน ผมก็ขุดมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละนะครับ แล้วก็ผมมาถอนเมื่อวานก็ได้จริงนะครับ เข้าจริงนะครับ มันไม่เข้าอ่ะ โอเค ลองเข้าไปใหม่นะครับ ล็อกอินเข้าไปใหม่ โอเค หลังจากที่เราล็อกอินแล้วก็จะ หน้านี้นะครับ จะเจอหน้านี้เป็นหน้าขุดเลยนะ เป็นหน้าขุดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่กระเป๋าของเรา แล้วก็ตรงนี้จะเป็นยอด balance ของเรานะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ตรงนี้นะ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนดูนะครับว่ามันเป็นแบบไหนตรงนี้ก็จะเป็น ลิงก์เชิญเพื่อนนะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าจะได้เปอร์เซ็นต์ไหมนะครับรู้สึกว่ามันน่าจะไม่ได้นะครับ ถ้าหากว่าเราอยากจะเชิญเพื่อนก็คลิกเข้าไปเลยนะครับตรงนี้ Copy ได้เลยนะครับกดเข้าไปทีหนึ่ง โอเค แล้วก็สำคัญเลยเราไปดูวิธีการถอนกันนะครับให้เราเข้าไปที่ ตรงนี้ นะครับ บางท่านในสมาชิกกลุ่มก็ยังไม่รู้นะครับในกลุ่มไลน์ของผมนะครับบางท่านก็รู้แล้ว ก็มีสมาชิกหลายท่านเขาถอนได้แล้วนะครับเขาถอนได้ แล้วผมก็พิสูจน์แล้วนะครับถอนได้จริง ไปดูการถอนกันนะครับ ว่ามันจะขั้นต่ำในการถอนเท่าไหร่กดไปที่ withdraw กดเข้าไป ก็รอนิดนึงนะครับบางครั้งอาจจะเป็นเพราะสัญญาณอินเทอร์เน็ตของผมนะครับหน้านี้ ก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคหลังจากนั้นก็มันจะมาหน้านี้นะครับให้เราเลื่อนลงมา ตรงนี้นะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าให้ใช้กระเป๋า Faucetpay ถ้าหากว่าเราใช้กระเป๋าอื่นเนี่ย ถอนขั้นต่ำเนี่ยจะเยอะมากนะครับดูสิ 0.001 นะครับ ถ้าเราใช้กระเป๋าอื่นนะครับ โอเคทีนี้เราไปดูกระเป๋า Faucetpay กันว่าถอนขั้นต่ำเท่าไหร่ ก็คือตรงนี้ นะครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่50ไลโตชิ นะครับ50ไลโตชิเองซึ่งเป็นอะไรที่ต่ำมากนะครับ ในการถอนนะต่ำมากนะครับ ผมได้ถอนไปแล้วเมื่อวานนะครับตรงนี้นะครับผมถอนไปประมาณ 1,795 ซาโตชินะครับผมถอนไปแล้วเข้าจริงนะครับ มันเข้าผม ถึงมารีวิวให้ทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมจะไปลิงก์มาให้นะครับ ถ้าหากว่าเราอยากจะถอนก็กดไปที่ withdraw to Faucetpay ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวจะถอนให้ดูว่ามันเข้านะ กดเข้าไป หลังจากนั้นก็ให้รอนิดนึงนะครับมันก็จะมีฟ้องเห็นไหมครับนี่ ตรงนี้ได้แล้วนะครับมันส่ง544 ซาโตชิไปกระเป๋าของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราอยากจะรู้ว่ามันเข้าหรือไม่ ก็ให้เราไปดูที่กระเป๋า Faucetpay ได้เลยนะครับไปดูที่ประวัติการจ่ายนะ โอเคหลังจากนั้นก็ไปดูที่ Overview นะครับ เลื่อนลงมา นี่เห็นไหมครับ เข้าจริงนะครับ เข้าจริงนะครับ เข้าแล้วมันถอนได้จริงนะครับ ซึ่งเราต้องรีบเข้ามาทำนะครับ เพราะว่าเหรียญตอนนี้เนี่ยมันยังเหลือเท่าไหร่ มันมีบอกนะครับ มันมีบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะบอก นี่แหละครับสาเหตุที่ผมบอกว่าทำไมเราให้ใช้กระเป๋า Faucetpay นะครับ มันถอนต่ำนะครับ ถอนขั้นต่ำเนี่ยมันต่ำมากนะ แต่ถ้าหากว่าเราใช้กระเป๋าอื่นเนี่ย โอ้โห นี่นานนะกว่าจะได้ถอนนะครับ 0.01 LTC นะครับ ก็เยอะนะ โอเค ตอนนี้ในเว็บไซต์มีเหรียญอยู่ที่แค่นี้เองนะครับ 10 LTC ก็ไม่รู้ว่าเยอะหรือน้อยนะ เราต้องรีบเข้ามาขุดนะครับ ถ้าหากว่ามันหมดเนี่ยก็เว็บก็น่าจะปิดไปเนาะนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็สำหรับคนใหม่ก็ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับ ขอบคุณมากครับ